สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นันก็อยู่ที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเที่ยวที่สวนของคุณบำรุงคุณจันทยาทองคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วที่นันมาเนี่ยประมาณเอ่อปลายปี 2563 นะคะ ตอนนั้นทุเรียนอายุได้ 1 ปี 2 เดือนนะคะ อีก 3 เดือนหลังจากครั้งที่แล้วนะคะ เรามาดูว่าต้นทุเรียนเติบโตขนาดไหนค่ะ รีบตามไปเลยค่ะ ในที่สุดเราก็มาเจอเขาแล้วนะคะ พระเอกของเรา ที่พากลับมาดูต้นเนี้ยค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ เราให้พี่บำรุงนะคะ หลังจากที่ใช้ปุ๋ยของยูนิไลท์ไปแล้วปุ๋ยยูโอนิก3096 นะคะ ในการบำรุงต้นทุเรียนเล็กเนี่ยอาตอนนั้นผ่านมา 3 เดือนแล้วนะคะ ทุเรียนมันเติบโตขึ้นยังไงบ้างอะให้พี่บำรุงเล่าดีกว่าค่ะ
ก็จากเมื่อก่อนที่ผ่านมาสามเดือนนะครับ ตอนนี้ก็มองเห็นได้เลยว่าทุเรียนผมโตขึ้น
ค่ะ
โตขึ้นเยอะครับ
ทรงพุ่มใหญ่ขึ้น
ตั้ง ทรงพุ่มใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ลำต้นก็ใหญ่
ค่ะ
กลางต้นนี่แตกเลยนะ บางต้นแตกเลยอะกลางต้นแบบเนี้ย
ตอนนั้น ตอนนั้นทุเรียนก็โตแบบนี้แหละ แต่ว่าใบยังไม่หนาตาขนาดนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า เนี่ยมันมันมันจะออกยอดแบบนี้ดูอะ
ค่ะ
มันจะออกยอดยอดทุกกิ่ง ทุกกิ่งของลำต้นน่ะ
ค่ะ
จะมียอดทั้งหมด แล้วก็มันจะทำให้พุ่มโตเร็ว
อืม
ครับ
เนี่ยแค่สามเดือนเองนะ ผิดหูผิดตาไปขนาดนี้เลย ตอนนั้นตอนที่เรามาดูครั้งแรกก็คือ น้องเขาอายุเอ่อหนึ่งปีสองเดือน
สองเดือน
แต่ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งปีห้าเดือน
ครับ
เนี่ยค่ะ ใช้เวลาไม่กี่เดือนเองนะคะ ทุเรียนก็โตดีขนาดนี้เลย
เขาก็เขาก็ถามนะ ว่าทำไมทุเรียนนี้ยอดมันเยอะจังอะยอดมันมันเป็นทุกทุกยอดทุกกิ่งอะนะ
ค่ะ
ผมก็บอกว่า เนี่ยเราใช้ใช้ปุ๋ยใช้อ่าของยูนิไลท์นะ แล้วก็จะได้แบบนี้ ยอดมันนะผมผมบอกเลยว่ายอดเนี้ยไม่ได้ตัดนะ
ค่ะ
แต่พอใส่ใช้สามสิบเก้าหกของยูนิไลท์แล้วก็มาใส่สูตรสิบแปดอะ
ค่ะ
สลับกัน
ค่ะ
แล้วก็ยอดมันมันมันจะดูจะน้อยลงมาหน่อย แต่ว่ากิ่งข้างๆเนี่ย
อืม
มันจะใหญ่หมดเลย จะยาวหมดเลย
ค่ะ อ๋อมันได้ทางด้านข้างมากกว่าทรงพุ่มใหญ่มากกว่า
ครับ อ่า
ถ้าเป็นของแบบดั้งเดิมที่เราเคยทำเราต้องตัดยอดเหรอคะ
ครับ เมื่อก่อนนะมันมันมันจะสูงอย่างเดียว
ค่ะ
มันจะสูง แล้วก็ไอ้ไอ้ด้านข้างนี่ไม่ค่อยออกหรอก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ๋อ ถ้าอยากให้ทุเรียนออกด้านข้างก็ต้องตัดยอดใช่ไหมสมัยก่อน
ครับครับเมื่อก่อน
แต่ถ้าเป็นการใช้ปุ๋ยยูโอนิกของยูดีไลท์ไม่ต้องห่วงละ
ไม่ต้องห่วงครับปล่อยเลย
ปล่อยเลย ทั้งอ้วนทั้งใหญ่เลย กิ่งก็ดีใช่ไหมคะ เนี่ยแล้วยอดออกทุกยอด
ยอดดอกทุกยอดครับ
ค่ะ ลำต้นเป็นไงคะ อ้วนเหมือนเดิมไหมนี่
ลำต้นอุ้มเนี่ย อ้วนอ้วน
ขยายต้นมากขึ้นนะคะ วันนี้ลองไปจับใหม่อีกรอบหนึ่งว่ามือเรายัง
วันนั้นจับตรงนี้นะ
ล้อมได้ <laughs> ล้อมได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่ได้แล้วครับ
อ่า วันนั้น วันนั้นยังได้วันนี้ไม่ได้แล้ว
วันนั้นยังได้อยู่ วันนี้จับไม่ได้แล้วครับ
แล้วต้นเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ มีการใช้ชุดเรียกรากอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ตอนตอนแรกนะครับ ตอนตอนปลูกครั้งแรกหนึ่งเดือนแรกอะเราก็ใช้ไอ้ปุ๋ยน้ำยูนิค
อ๋อ
แล้วก็เนโอไฟใช้ราดโคน ฉีดโคนอะฉีดเร่งรากอะครับ เราดูว่าทุเรียนเรามียอดมีรากเดินระยังอะไรแบบนี้ครับถ้ารากเราสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องฉีดก็ได้
ค่ะอ๋อ อ๋อ ถ้าเรามองว่าเอ่อทุเรียนเราสมบูรณ์มียอดมีอะไรพร้อมเราก็ใส่แต่ปุ๋ยบำรุงเขาไปอีกทีนึง
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเราอาจจะเจอวิกฤตบ้าง
อ่าใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
เพราะว่าวิกฤตร้อนแล้งอะไรบ้าง แล้วก็มีการเรียกรากสักครั้งหนึ่ง
อ่านะครับ ครับครับ
ค่ะ แต่ถ้าทำไม่ได้อยากให้ทุเรียนสวยๆตลอดก็ทุก ๆเดือนอ่าเดือนละครั้ง
ราดราดทุกเดือนก็